กบน้นยสาวู้ไทยเด้อ <pourrait> อ <putting S 1> <m z ul heures> ่า <meter> วันนี้มากินซ้มค่น้อยน้ำาลเียบเสี๊ยบ้นไอติมเ้อีตอนประเดียวน้ำได้เนี่ยเนี่ยนะีตอนประเดียวน้ำลิ้มๆนะมาำตีนกดนตีดลามกดพับยาไขกดหัวจีไข่โปะันเนื้อกบนยนย่เนี่ย สาวผู้ไทยนะักไรามเไม่เล่นสมเลยลคุณอยู่ทางนอกร้ดดจดๆแม่แม่ไม่เล่นสมเำเลขามอ้ขาตักแง แลาต้อจะแยงหน้ามาันเซอไรไ์นี่แซ่บเลยได้เนี่ยขาดแล้วน้ำน้ำไม้ดอกน่ำไม่ส้ม,มนะนะครับระชับตัดไปแหลกแบนั้นอืมกินปตัวเลยอืมจัมลาสับับเนื้อเ อจาเร่อาผู้ไทยนี่เนี่ยจากก็ผ uh ู uh> ้ไทยท้ห hmm น่าทุกจานเด้อูน้งมองปลยเพ่เห็นก้นหัวใจเขาเนี่ยเด้อมูฟูมันเป็ฟูทุกคนโอ้ยแซ่บแทนไข่มะขามขัดเราเสีงแ่งหน้าไปดิบข้าแนมังกิเป็นงวยมั่วงวยอยากกินจัด เด็สดสีนี่น,นะ,ะจับจับจับค่ะโอ้ยจะสีเอาอจับจับจับมองบ้างยัยอนเป็นแดดยุ่ยๆจ้า อืือัุ่งกกัเม่ี่น้มงเฮือนายาบ้านฮะอืมไปยุกลก็มากินกันเด้อขีานนอง คุณไท,ทยเลเดอร์ก็จะตามก็จะได้ชาวคณไทยนะดกดต่างกันเลเดอรตางหัวใจกไดไลค์แทนแน่กดได้กดแชร์จะได้ไม่เฮ็ดคลิปอีกต่อไปมันมว้วนแซ่บที่ไม่หนาไม่ให้จึนแซ่บก็นเนี่ยอื่นจิิงไอหน่าที่เฮ็ดอื่นกินไหมทำให้ท้าได้อสำหรับเด็ก Bye.